สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเนาะใช่ไหม
ข่าวเมาเล่าเรื่องค่ะ มานะใช่แล้วนะคะ
ของกินของกินนะ
ของกินนะคะที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันดีดีๆเนี่ย แต่ว่านักโภชนักโภชนาการเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ดีหรอกนะเธออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะยังไง อืม นักโภชนาการวันหนึ่งกินอะไรบ้างอะ
เออ
เอาอยากรู้
<laughs> อยากรู้ใช่ไหม
อยากไปแบบ one day with นักโภชนาการเงี้ย
ขอเบอร์หน่อยละกันอะ ขอเบอร์หน่อยละกัน
ไปตามดูอย่าให้เห็นนะว่ากินก๋วยเตี๋ยวข้างถนนตีเลยนะ
หลายจังอ่ะ
เออ
อาหารนะคะที่เราคิดว่าอุดมไปด้วยสารอาหารแล้วก็ดีต่อสุขภาพของเราเนี่ยนะคะบางอย่างก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาให้กับความมาให้ความรู้ใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะที่แบบว่าคิดว่าดีแต่มันไม่ดีนะคะ
อืม อ่า ค่ะ
มีทั้งหมดหลายข้อทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยข้อแรกนะคะเป็น โพแทสเซียมเบนโซเอต คืออะไรอ่ะ <laughs> อ่ะเขาบอกว่าอันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
กิน กินได้ที่ไหนหรอ
<laughs> ค่ะเขาบอกว่าไอตัวโพแทสเซียมเบนโซเอตเนี่ยจะอยู่ในประเภทเครื่องดื่มที่เป็น diet เช่นไดเออ diet โซดาต่างๆนะ
อ๋อ
คะ
blah blah diet อย่าอย่าไปบอกเดี๋ยวโดนจับ
ใช่แล้ว
blah blah diet งี้ทั้งหลายอ่า
นะ นะคะจะช่วยลดแคลอรี่ต่างๆเนี่ย ต่อแล้วก็จะดีต่อสุขภาพแทนที่จะแบบลดน้ำหนักนั่นนี่นั่นนี่ไป
ใช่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 เออเออเขาจะบอกเออ
นะคะซึ่งตรงนี้จะประกอบด้วย อะไรเขาเรียกว่าอะไร soft drink ต่างๆเนี่ยน้ำ
ใช่พวกน้ำผลไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำอัดลมพวกอะไรอย่างงี้ที่เขาเขียน
เออ ใช่ อืม
diet diet ทั้งหลาย
ประเด็นคือทำให้เป็นมะเร็งได้ค่ะ
เอาตาย
<laughs> ลดน้ำหนักได้นะแต่เป็นมะเร็งเอาอะไรเดีย
เอาเหรอ เป็นเป็นมะเร็งต้องผอมแน่แหละฉันว่า
เออ จริง
ฉันว่าลดน้ำหนักเพราะเป็นมะเร็งเนี่ยแหละ
อุ้ยนะอันนี้ไปข้อสองกันเลยดีกว่าข้าวโพดคุณมด
เอาตาย
เออข้าวโพด
แล้วยังไง
เขาบอกข้าวโพดที่ผ่านการดัดแปลง
เสียงดังมากเลยอะ
<laughs> ลายจัง ข้าวโพดที่ผ่านการดัดแปลงนะคะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะน้ำมันข้าวโพดหรือว่าน้ำตาลเดรกสโตรสเนี่ยค่ะนะคะจะอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าหกนะคะเหมือนจะดูดีใช่ไหมล่ะคุณมดนะ
เออก็จริงอะดิดิฉันชอบกินข้าวโพดมากเลยนะ
แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดแผลอักเสบนะคะมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจได้ด้วยนะคะหากได้รับในปริมาณที่มากเกินไปนะคะเขาบอกแนะนำก็คือ ควรจะให้ร่างกายเนี่ยได้รับโอเมก้าหกแล้วก็โอเมก้าสามนะคะในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเพื่อปรับระดับกรดไขมันที่ดีของร่างกายนะคะที่จะได้รับแต่ละวันเนี่ยให้เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้น หากรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรได้รับโอเมก้าหกมากเกินไปใช่ไหม
จะรู้ได้ไง
อาจจะทำ
อ่ะคำถาม
กินเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้
เอามาตอบกันหน่อยสิ
อืมนะคะ ก็ควรจะแบบรับประทานอาหารจำพวกมาการีนน้ำมันพืชถั่วเหลือง ก็อย่าลืมเติมโอเมก้าสามลงไปด้วย เขาบอกโอเมก้าหกไง
เข้าใจ
โอเมก้าหกก็คือจะเป็นพวกน้ำมันพืช
คือรักษาสมดุลระหว่างโอเมก้าหกกับโอเมก้าสามให้มันพอๆกันเออถ้าเกิดมันมีอันใดอันหนึ่งมากไปเนี่ยมันก็จะไม่ดี
ให้มันเท่ากันอืม อ่ะพูดง่ายๆคืออีกโอเมก้าหกอะค่ะก็จะเป็นพวกน้ำมันพืชนะคะถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง อืม
พวกมาการีนต่างๆนะคะ กินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมทานโอเมก้าสามเข้าไปด้วย ก็คือโอเมก้าสามจะเป็นพวกปลาทูปลากระพงปลาแซลมอนไข่โยเกิร์ตต่างๆนะคะ เพื่อปรับสมดุลอย่างที่เราบอกไป
อ่าก็คือให้มันพอๆกัน
ให้มันเขาเรียกว่าอะไรสมมาตรกันนะ
อ่ะ
นะ ข้อสามค่ะ ถั่วเหลืองคุณมด กินไหมน้ำเต้าหู้เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย
เอางี้นักโภชนาการเดี๋ยวเทปต่อไปนะเขียนมาบอกหน่อยว่าต้องกินอะไร เอางี้ก่อนเออ
กินอะไรบ้าง กินไม่ได้ทุกอย่างเลยเนี่ยอ่ะถั่วเหลืองเขาบอกว่าเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ
เออ
เมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์นะคะแต่ว่าถั่วเหลืองนะคะไม่ได้มีข้อดีเสมอไปค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถั่วเหลืองที่ผ่านกระบวนการสกัดมาเป็นน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย
อืม อื
โปรตีนถั่วเหลืองหรือว่าจะเป็นถั่วเหลืองสกัดในรูปแบบอื่นๆนะคะ
ม
ก็จะมีส่วนทำให้การเจริญพันธุ์ลดลง
สมรรถภาพทางเพศลดลง
สมรรถภาพลดลงเออ
เลิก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 กินถั่วเหลืองเลยคนทั้งบ้านบอกไม่สนใจละ
เออ นะ น่ากลัวเหมือนกันนะ นอกจากนี้นะคะ ถั่วเหลืองค่ะยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ระดับโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหกในร่างกายของเราเนี่ยแปรปรวน
มันก็จะไปเข้าข้อเมื่อกี้ที่เราคุยูกันเอ
ถ ก เออนะ
อ
ยังไงก็
อ้าวทำไงอ่ะ
ลดลดบ้างละกันนะ ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงดี เออนะ
<laughs>
นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ บี เอช เอ ค่ะ เขาบอก บี เอช เอ เนี่ยมีคุณมีคุณสมบัตินะคะ ช่วยไม่ให้เกิดอาหารเหม็นหืนส่วนใหญ่
อ๋อ
ส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในช่วงผลิตภัณฑ์ประเภทขนมอบกรอบ ขนมต่างๆไง
อ่าใช่ค่ะ
เอออัดเข้าไปปื้มปื้มแบบหลายคนก็ชอบกินอยู่แล้ว พวกขนมขบเคี้ยวทั้งหลาย
พวกเนยแข็งพวกมาการีนเนยเทียมอะไรพวกนี้เนาะอ๋อ
นะคะ จะมีความเสี่ยงนะคะ ต่อการเป็นโรคมะเร็งได้มากขึ้น
กินอะไรไม่เป็นมะเร็งบ้างเนี่ย
ทุกสิ่ง
จริงๆมันเป็นเรื่องกรรมปะคือกินอะไรก็เป็นปะ อ่าไม่รู้อ่ะน้ำมันปาล์มอ่ะข้อต่อไป
ค่ะ ข้อต่อไป
เปลี่ยนเรื่อง
น้ำมันปาล์มค่ะ จะมีผลกระทบต่อสุขภาพของเราคือน้ำมันปาล์มที่กลั่นมาจากเนื้อปาล์มเนี่ยค่ะ
ก็ถูกสิ
จะถูกจะถูกนำไปใช้เคลือบบนหน้าช็อกโกแลตหรือว่าลูกอมเพื่อไม่ให้ละลายนะคะ
น้ำมันปาล์ม อ๋อ
ซึ่งอันตรายของมันเนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลเป็น แอลดีแอล
แอล ดี แอลมากอ่าอ่ะพวกเราทราบอยู่ดีอยู่แล้วน้ำมันปาล์มมีแอล
ใช่
ดี แอล เยอะอ่า
จะเป็นแบบว่าชนิดอันตรายต่อสุขภาพนั่นเอง ถ้าทานเข้าไปมากๆก็จะเสี่ยงเป็นโรคไขมันในไขมันในเส้นเลือดสูงนะคะ แล้วก็เป็นโรคอ้วนตามมานั่นเองกินช็อกโกแลตก็เป็นโรคอ้วนแล้วปะ
เอออันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจได้ กินอะไรก็อ้วนป้าพอเกินสามสิบหายใจเข้าก็อ้วนละป้าเอาจริง
นี่โรคส่วนตัววะเนี่ยอ่ะ ต่อไปข้อหกผงชูรสค่ะ
เออ
ตัวนี้
อันนี้โอ๊ยกินแล้วผมร่วงจริงปะเนี่ย
รู้กันดีอยู่แล้ว ถูกต้อง เขาบอกเลยว่าอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นผมร่วงแล้วก็ไมเกรนได้นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่รู้นะ
เออ อืม
กินอาหารตามข้างทางใส่กันมาเต็มอยู่แล้ว
ไม่ร้านร้านไหนอะใส่ผงชูรสเยอะเราจะรู้เลยนะนุ้งนิกกลับมาถึงบ้านเนี่ยมันจะกินน้ำมันจะหิวน้ำจนแบบเราจะรู้เลยว่าโอ๊ยร้านนี้แบบมันใส่เยอะไปโอ้
อืมใช่ อืมถูกต้องนะคะ อ่ะข้อเจ็ดค่ะ
ค่ะ
กลิ่นสังเคราะห์นะคะ ทุกสิ่งอย่างที่เป็นกลิ่นสังเคราะห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติสังเคราะห์ กลิ่นสังเคราะห์นะคะ หรืออะไรที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติเนี่ย
เอออะไรสังเคราะห์มันน่ากลัวทั้งหมดอยู่แล้วอย่าพยายามลดลดหน่อย
อืม อย่าพยายามกินเลยนะ
อ่าค่ะ
อ่ะข้อแปดค่ะ โซเดียมไนเตรตและไนเตรตนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยถนอมอาหารค่ะ
อืม
ไม่ให้เสีย
อ๋อ
พวกคล้ายๆสารกันบูมเออสารกันเสียอะไรพวกนั้นนะเขาบอกว่าเสี่ยงเป็นโรคลูคีเมียนะคะ
ค่ะพวกสารกันเสียเออ อ๋อค่ะ อืม
ได้เหมือนกัน
มะเร็งเม็ดเลือดเลยเหรอ
ใช่ถูกต้องน่ากลัวนะ
เออน่ากลัวอืมค่ะ
อ่ะ ข้อเก้าค่ะสุดท้ายละแป้งสาลีเติมสารอาหาร
อืม
อืมเขาบอกว่าถ้าอยู่บนถุงขนมปังที่คุณถืออยู่แสดงว่าอ่ะเขียนว่า whole grain ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อนะคะ
อ่า
ให้คุณขยับสายตาอีกนิดนึงนะคะอ่านส่วนประกอบขนมปังก่อนค่ะพบว่าส่วนประกอบหลักเป็นแป้งสาลีเติมสารอาหารนะคะให้คุณวางขนมปังนั้นไว้อย่าไปซื้อนะคะ
อืม อย่าไปซื้อ อืม
แล้วก็ให้เลือกหาขนมปังที่มีส่วนประกอบหลักเป็นแป้งโฮลวีต
อ๋อ
เต็มๆแทนนะคะเพราะว่าแป้งสาลีเนี่ยทำมาจากธัญพืชที่ผ่านการขัดสีนะคะ
มันก็ไม่เหลืออะไร
ผ่านกระบวนการต่างๆทุกสิ่งอย่างไม่เหลือประโยชน์แล้วเออให้กินเป็นโฮลวีตกันดีกว่า
เออเปลืองเปลืองตังค์
เออไม่ต้องซื้อหรอกวางไว้ตรงนั้นแหละ
อ่ะคุณผู้ชมเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะต้องเลือกรับประทานอาหารให้มันมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีโทษต่อร่างกายของเราด้วยนะคะ
<laughs> เออ ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ